สามารถไปรอได้ ผมรอคนได้นานอยู่แล้ว ก็เปิดใจ ยิงเข้าประเด็นขนาดนี้ มันเกิดเพราะเพราะว่าความรู้สึกของเราจริงๆ แล้วทำไมเราเราจะต้องไปแคร์ก็ลองปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปดูก่อนว่ามันจะ work หรือไม่ work อะไรอย่างเงี้ยก็คือให้อนาคตแบบเป็นคนตัดสินใจเองว่ามันจะเป็นยังไงแข่งกันเราไปเซอร์ไพรส์ทุกคนเราก็สามารถรอได้
เออแต่มันนานอยู่นะ
นานอยู่ไม่ทำไมอ่ะทำไมเวลาแบบพีพีไปรอบิวกินแบบเซอร์ไพรส์บนคอนเสิร์ตพีพียังรอได้เลย
มัน
guest ทุกคนยังรอได้เลย
อ่า
แต่เขาเป็นพีพีบิวกิ้นไง
เออ
เราเปรียบเป็นเราเป็นปางกับโอบ
ไม่ใช่เราเรา
พีพีบิวกิ้นเหรอ
เราไปดูปรางตอนไหน
เราหมายถึงว่าเออแบบ guest ตามนู่นนี่นั่นเวลาไปแบบเป็น special guest อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถไปรอได้
อ่า
ตอนแรกเราหลับในรถเราก่อนครับ
อ่า
เรากินแล้วเราก็หลับในรถเราแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ตื่นขึ้นมาแล้วเราก็แอบไปอยู่ที่รถตู้ของทีมงานแล้วก็ขับวนตามไปเรื่อยๆปกติเวลาโอไปออกกองไปทำงานโอก็รอทุกคนครับผมเปิดใจหมายถึงว่าโอไม่ได้เปิดใจแค่แบบว่า คนนี้คนเดียวโดยเฉพาะเลยคือโอก็เปิดใจให้กับทุกๆคนเลยครับหมายถึงว่าใครที่จะเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยยิงเข้าประเด็นขนาดนี้
แต่ตอนตอนตอน
ไม่หรอกมันก็เป็นเหมือนการแบบว่า คือเราก็มีโอกาสได้เจอกันมีโอกาสได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับโอกาสมันยังมีไหมอันนี้คือโอบก็ไม่สามารถตอบได้เหมือนกัน
อย่างเงี้ย
คืออย่างที่โอบอกแหละบอกมาตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วด้วยว่าหมายถึงว่าการที่เราเหมือนอยากไปแสดงความยินดีกับเขาอะเราไม่ได้ทำเพื่อการที่เราจะไปสร้างกระแสหรือว่าอะไรแบบนี้คือเรารู้สึกว่าการที่วันวันหนึ่งเรา อยากจะไปแสดงความยินดีกับคนคนหนึ่งอะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าการที่แบบว่าเหมือน พอมันเกิดกระแสขึ้นมาแล้วอะวันหนึ่งที่เราไปทำอะมันจะมีกระแสทางด้านเนี้ยตีกลับมาเหมือนกันว่าเฮ้ยเราทำเพื่อเกิดกระแสหรือเปล่าแต่คือสุดท้ายแล้วในเมื่อเราทำเพื่อมันเกิดเพราะเพราะว่าความรู้สึกของเราจริงๆแล้วทำไมเราเราจะต้องไปแคร์กับอะไรแบบนั้นด้วยอะไรเงี้ยหมายถึงว่าณปัจจุบันนี้ครับโอรู้สึกว่าโอก็อยากจะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาตินะหมายถึงว่าโอไม่ได้อยากจะไปเร่งรัดอะไรโดยการให้สถานะหรืออะไรแบบนี้นะครับหมายถึงว่าโอก็รู้สึกว่าก็ลองปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปดูก่อนว่ามันจะ work หรือไม่ work อะไรอย่างเงี้ยก็คือให้อนาคตแบบเป็นคนตัดสินใจเองว่ามันจะเป็นยังไง